สวัสดีครับทุกคนพบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะจ๊ะ คลิปนี้มาติดตามต้นกล้าพยุงของผมนะครับ เนื่องด้วยมีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันนะครับทำให้กล้าพยุงของผม ตายไปจำนวนหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนับแล้ว ตายไปจำนวนแปดต้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับตายไปก็เพาะใหม่ครับ โดยในช่วงปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมได้รับแจกเมล็ดพันธุ์จากกรมป่าไม้ โดยเป็นเมล็ดกล้าพยุงนะครับ ต้องขอบพระคุณคุณหนูดาเนียนนะครับผู้พิทักษ์ป่าแห่งกรมป่าไม้ที่นำส่งเมล็ดพันธุ์ มาให้เพาะ ในครั้งนี้นะครับโดยครั้งนี้ผมจะนำเมล็ดพันธุ์ลงดินเลยครับแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับมาติดตามกันนะครับว่าเมล็ดพันธุ์ชุดนี้จะงอกหรือไม่หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ